พ่อแม่สอนไว้ตลอด ว่าลูกเออเกิดมาจนก็อย่าท้อ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ชีวิตเรามีค่าเสมอ กูเชื่อคำที่แม่สอน เพราะหว่างนี้ชีวิตกูมีค่าจริง ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าแชร์ ค่าลุยเม็ด หลายค่าหนู ยิ่งหว่างนี้งานศพงานแต่งมากเหลือเอ็ด แจกกันแต่ซองกูไม่ต่างอีไซแล้วเด้ งานไหนใส่ 20 ก็อย่าโกรธกูแหละ บางงานใส่ซอง 200 แต่ยับอีคุ้มน้อยๆ เพราะว่าลักแกงมาถุง
ว้าว ว้าว เจ้าเรือนอยู่ไหม ว้าว ว้าว บ่าวพูนอยู่บ้านไหม มานี่ก็เอา ไม่ได้หยุดไว้ตรงนี้ ไป อย่าเอา เชื่อ
มาใครบายเท่าใดกันหยิกมาเชื่อ ขึ้นมา ขึ้นมา ใครเล่า กูอยู่บนเรือนนี่ ขึ้นมา ขึ้นมา
ว้าว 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 ว้าว
เอา หวัดดีน้องว่าว มาทำไรเล่า
มาบอกงานแหละ นี่ลูกสาวผมแต่งงาน ต้นไปกันนะ งานแต่งลูกสาวผม
แล้วถึงเผาวันไหนอะ
เผาพร้อมๆ มึงแหละ งานแต่ง
โอ้ เออ ลืม ให้โทษ โทษ ทุย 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 <laughs> ให้หยอกเด้ หยอก หยอก
ไปกันรา งานแต่งลูกสาวผมนะ
ลูกสาวมึงแต่งกับใครเล่า
แต่งกับนายร้อยดู
จริงเหรอ เห็นหมอข้างเรือนเราเขานินทากันว่าลูกสาวมึงแต่งกับนายสิบนี่ ไม่ใช่นายร้อย
แล้วนายสิบ 10 คนแล้วไม่ร้อยหนึ่งเหรอ
ตายโหงแล้ว หาผัวแรงหวาทีมฟุตบอล
ไปกันรางานแต่งลูกสาวเรานะ
ไปแหละ แต่ถามก่อนว่ากับข้าวในงานมีไรมั่ง
โอ้ ยังครบเม็ดกับข้าวในงาน ทั้งต้มผัดแกงทอด
จริงเหรอ เมนูต้มมีไรมั่ง
มีต้มซุปปลาหมอคางดำ
เมนูผัดน่ะ
มีปลาหมอคางดำผัดสะตอ
เมนูแกงอะ
มีแกงส้มปลาหมอคางดำ
เมนูทอดเล่า
มีปลาหมอคางดำทอดกระเทียม
แดกกันกลางทั้งงานเนอะ ไอ้ไรงานแต่งลูกสาวสูยังแต่ปลาหมอคางดำ
แล้วโล 10 บาทนี่คุ้มแหละ <laughs> แต่ว่าพันพรือต้องไปนะ งานแต่งลูกสาวผมนะ
เออ ไป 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 ไม่พลาด
เจ้าเรือน เจ้าเรือน มีคนอยู่ไหมอะเจ้าเรือน
เสียงใครมาบ้านเราแล้วนุ
เจ้าเรือนอยู่ไหมเจ้าเรือน หลวงพูนอยู่ไหมหลวงพูน
ขึ้นมาตา ขึ้นมาตา นี่กูอยู่ข้างบนนี่
เอา กราบสวัสดีน้าพูน
มาแต่ไหนแล้วไอ้ทอง
แล้วนี่เติ้นมาเล่าข่าวไหม พ่อเฒ่าผมตายแล้ว
เอ้า พ่อเฒ่ามึงลุงถูตายแล้ว
อันแหละ แล้วเติ้นอยู่พรือที่ไม่เล่าข่าวเลย พ่อเฒ่าผมช่วยเหลือเติ้นมาตลอด เติ้นอยู่พรือที่ไม่ไปช่วยงานเลยอะ เติ้นต้องไปงานศพพ่อเฒ่าผม คืนนี้คืนสุดท้ายอัน
ตายโหงแล้วกู รุ่งเช้าไม่ทันได้ทำไรที สองงานแล้วเล่า ทั้งงานตายงานแต่ง ไอ้คนแก่ก็ปล้ำอีตาย เด็กวัยรุ่นก็ปล้ำอีแต่ง เวทนาหนักแรง วัยรุ่นก็ปล้ำแต่อีแต่ง ไอ้คนแก่ก็ปล้ำอีตาย กูหาตังค์ใส่ซองกันจนใจหาย วัยรุ่นก็ปล้ำอีตาย ไอ้คนแก่ก็ปล้ำอีแต่ง
ปลิ้นออกออกได้เลยว่าน
<laughs> มัวเม็ดแล้ว
เติ้นต้องไปช่วยงานนะ เพราะว่าพ่อเฒ่าผมแกช่วยเหลือเติ้นมาโดยตลอด
เฮ้ย ไปแหละ งานลุงถูพ่อเฒ่ามึงกูไปอยู่แล้ว แล้วพ่อเฒ่ามึงเป็นไรได้ตายแล้ว
เป็นโรคเล็ดไขอุดตันครับ แล้วก็มีอาการใครตายเฉียบพลัน แล้วก็เอวความดันไม่ปกติ คือพ่อเฒ่าผมมันแกได้เมียเด็กแลสวยอย่างแรง ตาแดงปากดำ
ตาดำปากแดงมึง ตาแดงปากดำมันคางคูดแล้ว
เออแหละ ถึงกะพ่อเฒ่าผมแกไปปรึกษาพระ แกว่าแกเอาเมียให้ได้บุญทำพรือสักที พระว่าเอาพันนี้ ถ้าอยากเอาเมียให้ได้บุญ ให้โยมรอฟังเสียงโพนในวัด ถ้าเสียงโพนดังแล้วโยมค่อยเอาเมีย พ่อเฒ่าผมเชื่อที่พระแหลง พ่อเฒ่าก็รอฟังเสียงโพน ทีนี้ในวัดนี่พระจะตีโพนเช้าเที่ยงเย็น
มัน
พอหัวเช้าเสียงโพนดังตุ้ง พ่อเฒ่าผมก็เปรี้ยทันที พอว่าหวันเที่ยงเสียงโพนดังตุ้ง พ่อเฒ่าผมก็เปรี้ยเขาทันที พอว่าหวันเย็น เสียงโพนในวัดดังตุ้ง พ่อเฒ่าผมก็เปรี้ยเขาทันที <laughs> แต่ว่าเหตุที่ได้ฉิบหาย เพราะว่าหว่างนี้วัดข้างบ้านเราเขาทำเรือพระเด้ เด็กวัดมันซ้อมตีโพนแล้วมันตีรุ่ง มันตีตุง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  พ่อเฒ่าผมก็เปรี้ย เปรี้ย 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 เด็กวัดก็ตุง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  พ่อเฒ่าผมก็เปรี้ย เปรี้ย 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 ช็อกตายโหงพระพร
เอาลูกเอา ตายเบลอเบลอ
ตายในหน้าที่เว้ย นี่จัดงานศพ 4 คืน จัดมาแล้ว 3 คืน ผมเช่าเต็นท์มาลง 18 หลัง ในงานศพพ่อเฒ่าผมคนมากันแหมเอ้ย จังหูเว้ย
ไม่คนเดียว
แกงนกจอกตัวหนึ่งยังเหลือเลย ถึงยังวันนี้และวันสุดท้าย ผมประกาศว่าวันนี้ผมจะแกงวัวสามตัว พอผมประกาศว่าแกงวัวสามตัว ต้นเชื่อไหมหลวงพูน คนข้างเรือนญาติพี่น้องมันเหมารถบัสกันมาจังหูเสียแม็ด มาถึงกินกลับกินกลับกับเจ้าภาพก็ไม่แหลง วัวเม็ดสองตัวแล้วผมไปเฮิงแลตู้โมนาไม่บาทเดียว เย็ดแหม ผมทนแลไม่ได้ ผมฉวยไมค์แล้วผมประกาศขึ้นในงาน
ประกาศว่าพรือ
ผมว่า สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่มางานศพพ่อเฒ่าผม ทางเจ้าภาพมีความรู้สึกดีใจ ที่ท่านมากันจังเสีย มากันคลักๆ มากันจานจม เมื่อท่านมากันแล้วเข้าไปในครัวครับ เข้าไปในเต็นท์ รับประทานอาหารให้อิ่มให้พุงทู กินกันให้มากๆ กินให้เหมือนศาลบ้านสู ตู้โมนาอย่าเข้าแค่ เย็ดแม่หัวอยู่ เชิญนะครับ เชิญเข้าไปในครัว ถุงพลาสติกที่ท่านถือกันมาแล้ว กรุณาลักแกงค้นถุงครับ ตักกันให้มากๆ ตักฝากลูกฝากหลาน ตักฝากย่าฝากปู่ ตักฝากพี่ ตักฝากน้อง ถ้ายังทวด ตักไปฝากทวดสูกัน กินกันเว้ย กินกันให้หรอยแหละ ซองก็ไม่ต้องใส่ แม่ครัวงานนี้ก็กูออกปาก กูไม่ตังค์อีจ่ายแล้ว เปรี้ยเดียว แม่ครัวซัดผมกับดีปลี หัวแหกเลย เย็บหยีมาเก็ม
ซัดกับดีปลีหัวแหกเนาะ
เออ ดีปลีอันเท่าไหนที่หัวแหก
ไม่แหละ ดีปลีมันติดครกที่ตำมากัน
ว่าเดี๋ยวกูไปงานศพไปปล่อยกินแกงวัว <laughs>